เฮ้ยฝีมือลื้อนี่ยังหน้าเหมือนเดิมเลยนี่หว่าหว่องฮะนี่ขนาดไม่ได้เจอกันมาตั้งหลายปีแล้วนะเนี่ย
หรือใช่ย่อยนะโจกูว่าเอาเฮงมากกว่า
เฮ้ย
ใช่ก็คนเป็นเจ้าบ่าวก็ต้องเฮงเป็นธรรมดา
นั่นน่ะสิวะเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เมียลื้อไม่อยู่นี่หว่าลื้อไม่มีความรู้สึกว่าเหงาบ้างหรือไงวะเหงาอ่ะ
มันก็มีบ้างอ่ะ หรือถามทำไม
เฮ้ยก็ไม่ทำไมหรอกวะ เพียงแต่ว่าอ้วนนะมีเด็ดๆให้ลื้อเลือกเวลาลื้อเหงาอ่ะสนหรือเปล่า เด็ดๆเลยนะเว้ย
เด็ดจริงเหรอว่าโจ
เฮ้ยเด็ดสิวะอ้วนเอาหัวไปประกันได้เลยเพียงแต่ลื้อสนหรือเปล่าแค่นั้นเองฮะ
เขาคิดดูก่อนได้ไหม
เฮ้ยอะไรวะ นึกกลัวเมียนี่หว่า เขาว่าลื้อเนี่ยกลัวเมียนะลื้อถึงคิดนานขนาดเนี้ย
โอ้เกรงใจเขาอ่ะ
เกรงใจอะไร อีนะอยู่นครปฐมนู่นอีไม่รู้เรื่องอะไรหรอก นะเป็นโสดสักวันนะ ไม่เห็นเสียหายอะไรเลยนี่หว่า คิดดูให้ดีๆ โอกาสอย่างเงี้ยมันไม่ได้หากันได้ง่ายๆนานๆจะมีสักทีนึง น่า
ให้ว่าดูตัวก่อนได้ไหม
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิว่าเอาวอง ถึงเลือดแต่งงานไปแล้วนะเลือก็ยังเป็นอวองคนเดิมถึงจะถูกอย่างนี้สิเอ้ยเฮ้ยเม้งสนใจวะเอาสักคนสิฮะ ว่าไง
ไม่ไหวหรอกเฮีย หัวใจอ้ว มีแต่อาหัวคนเดียวเท่านั้น
อะไรวะหรือเนี่ย
Baby.
จอดตรงเนี้ย นี่นะ 2,005 บาทนะ เดี๋ยวผมไปเยี่ยมแม่ผมก่อนนะครับคุณดาว
อ๋องั้นดาวไปด้วยคนสิคะ
อ๋อลีลีลีอาซอเล็กอีทำโจ๊กอร่อยนะอ้วไปเลย
อ๋องั้นไปด้วยกันครับ
ทำไมอ่ะ
อาเม้ง อาเม้งตื่นเม้ง ทำไมมานอนข้างนอกอ่ะ
เออแล้วนี่อาหว่องยังไม่ตื่นอีกเหรอ หืม
ยังไม่ตื่น
งั้น ดาวไปปลุกดีกว่าเนอะ
เออดีนะจะได้กินโจ๊กกัน
เออลีลีลี
เป็นไรอ่ะเม้งทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะยังง่วงนอนเหรอ
นั่นสิ หรือไม่รีใจอ่ะเออรีบกลับมาหาเรือ
ดี ดีใจก็มากินโจ๊กกันสิมาที่
ไปเข้าไปข้างในกินโจ๊กกินโจ๊กกันมาแล้ว
ว่องทำไมทำอย่างนี้ นางผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ออกมาเดี๋ยวนี้นะนางตัวดีออกไป
ดาวเดี๋ยวฟังฉันก่อนนะ
ไม่ฟังไม่ฟังทำไมทำอย่างนี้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 
ไอ้ยานี่มึงตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยเรื่องอะไรกันอ่ะ ใจเย็นอะไรใจเย็นๆอะไรใจเย็นใจเย็นอะไร ลูกใจเย็นๆสิลูกใจเย็นสิ
อ๋ออย่างนี้เองเหรอเม้ง
ไปเลย ถ้ารักมันก็ไปอยู่กับมัน ไม่ต้องมาอยู่กับฉัน และไม่ต้องกลับมาเห็นหน้าอีก
ตายแล้วอ่ะอาหว่องทำไมเรื่องทำอย่างเงี้ยผู้หญิงมาน้องได้ไงอ่ะ
ดาวฟังฉันก่อนสิดาว
ไม่ฟัง จับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ จะให้ฟังอะไรอีก
ไม่ เธอจะไม่กลับมานครปฐมเธอจะต้องอยู่กับฉันที่นี่เธอจะต้องอยู่กับฉันที่นี่ ดาว ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้รักนางผู้หญิงคนนั้นเลย ฉันไม่รู้จักชื่อมันด้วยซ้ำไป มันก็แค่นอนแล้วก็ลืมมันไปก็แค่นั้น เหมือนหิวแล้วก็กิน ปวดท้องแล้วไปแค่ ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ เธออย่าทิ้งกันไปนะดาว สัญญานะ ฉันจะไม่มีวันทำอย่างนี้อีก ฉันสาบาน อยู่กับฉันนะดาวฉันผิดไปแล้ว ทำไมถึงไม่พูดกับฉันบ้างเลยเรา คงไม่ให้อภัยฉันจริงๆ